สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Coinmaster ครับ อ่า มี spin อยู่ไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปดูว่า เอ่อ มีใครมาตีบ้านเรา มีใครมาขโมยเงินเราบ้าง เดี๋ยวไปดูข้างในครับ อ่า ตอนนี้มี spin อยู่ห้า spin นะครับ บอกเลยว่าทำอะไรใครไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนเลยครับ ห้า spin เนี่ย อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีใครมาตีเราบ้าง Bewty โอ้พยายามตีหมู่บ้านคุณ แล้วก็โอ้มีฝรั่งด้วย โอ้มีขี้ขโมยด้วยขโมยไปห้าไปขโมยไปสี่แสนกว่าบาท มีขโมยด้วย ฝรั่ง โอ้ยฝรั่งมีฝรั่งเยอะเลย ฝรั่งชอบมาตี อืม Bewty มี Bewty อันดับหนึ่งเลยนะ มีอ๋อดีที่ผมมีโล่ อืม อย่างนี้ต้องหมุน โอ้ย ทีแรกก็ได้ขอแล้วครับ เอาละ เอาละ ได้เวลาแก้แค้นแล้วไอ้ Bewty เอาละ เอาละ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน ไอ้ Bewty อยู่ไหน มาเลยครับ Bewty Bewty อยู่ไหน มาเลยครับ มา อ่า เอาตัวเซเว่นนี่แหละ เอาตัวเซเว่นนี่แหละครับ ตีเว่นหลุดเลยครับ ตีเว่นหลุดไปเลย หนึ่ง สอง สาม เปรี้ยง โอ้ย มีเกราะป้องกันโชคดีไป โชคดีไป โชคดีไปนะ Bewty โชคดีไป เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ บอกเลยว่ายาวคืนนี้ยาว โอ้ย สองร้อยสปิน โอ้ย สนุกละทีนี้ สนุกละ สนุกละทีนี้ มาครับ มา ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง โอ้ย โจมตีทันควัน ตีไปตีกลับไม่โกงครับ โอ้โห ไม่โกงนะครับ ตีไปตีกลับ แม่ อีกแกโอ้ย วันเฉลิม วันเฉลิมโจมตีหมู่บ้านผมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ตีซ้อนเลยครับ โอ้ย ตีซ้อนเลย เดี๋ยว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  รอก่อน รอก่อนครับ รอก่อนครับ รอก่อน โอ้ย ผมได้เกาะแล้วเหมือนกัน ผมได้เกาะแล้วเหมือนกัน คอนอีกแล้ว คอนอีกแล้ว มาครับ เอา เอา Bewty ก่อน เอา Bewty ก่อน เป็นสาวเป็นแซ่มาตีเมืองผู้ชายได้ไง ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอม Bewty เอาตัวใส่แว่นนี่แหละ ตัวไอ้แว่นหลุดไปเลย โอ้ย มีเกาะ มีเกาะป้องกันอีก มีเกาะป้องกันอีกอ่ะ มีเกาะป้องกันอีก เอาไหม เอาไหม ขอน จังหวะนี้ขอนต้องมา ขอนต้องมาแล้วครับ ขอนต้องมาแล้วครับ ขอนต้องมาครับ Bewty คนเดิมครับ Bewty คนเดิมครับ รัวๆครับ ตีไอ้ Bewty รัวๆเลยครับ เตรียมซื้อกอไปนะ Bewty Bewty เอาตัวใส่แว่นอีกแล้วครับ เอาตัวใส่แว่น โอ้ยมีเกราะป้องกันอีก รอดไปครับป้าแว่นป้าแว่นป้าแว่นรอดไปแล้วนะ จ้า จ้า ฉันรอดแล้ว เฮ้อป้าแว่นป้าแว่นป้าแว่นรอด ป้าแว่นรอดไป ค้อน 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 ค้อนอีกแล้ว ค้อนอีกแล้ว อืม บิวตี้ออกมา นี่ เวรกรรมแล้วป้าแว่น เวรกรรมแล้วป้าแว่น โอ้ย ป้าแว่นนี่ดวงดี ดวงดีจังเนาะ มีเกราะป้องกันเยอะ ป้าแว่นดวงดีป้าแว่นดวงดี มาครับมา ค้อน ค้อน อืมเงินเปล่าครับ ค้อนงอนอีกแล้ว เป็นไง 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 ออกมาบิวตี้ออกมา ออกมาเต้น เอาออกมาเต้น บิวตี้ ป้าแว่นบอกว่าเวรกรรมจริงๆนะหลานเอ้ยป๊าบเขาไง โอ้ป้าแว่นป้าแว่นมีเกาะอีกแล้วอ่ะ โอ้ป้าแว่นเกาะเกาะเยอะนะป้าแว่น ดวงดีจริงอ่ะป้าแว่นป้าแว่นดวงดีครับ รอบหน้ารอบหน้าต้อง โอ้ย กี่สปินห้าสิบ ขอน ขอน โอ้โหตีมาตีกลับไม่โกงเลยครับ ไม่โกงครับ ตีมาตีกลับไม่เคยโกงครับ คอนมาอีกแล้ว คอนมาอีกแล้ว บิวตี้อยู่ไหนออกมาครับ ออกมาครับอืมอืมมีเกาะอีกแล้ว โอ้ย ตีไม่ทันได้หายใจครับ มันตีกลับอีกแล้ว สู้เว้ย ไอ้บิวตี้คนนี้มันสู้เว้ย สามร้อยสปิน ขอน โอ้โห มันตีซ้อนเลยว่ะ โอ้โห มันมีสปินเท่าไหร่ มันตีซ้อน ค้อนอีกแล้ว เป็นไง เอาบ้าง เอาบ้าง มา โอ้ย อยู่ไหน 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 ไอ้บิวตี้อยู่ไหน บิวตี้อยู่ไหน นี่ ออกมาเต้น เอาออกมาเต้น เอา มันเพิ่งสร้างเมืองใหม่ ไม่สร้างเหรอ โอ้ อดตีมันเลย อดตีบิวตี้เลย คนอื่นก็ได้ คนอื่นแทน เอาฝรั่งดีไหม ไอ้ฝรั่ง ฝรั่ง อืม เอาวันวันเฉลิมก่อนดีกว่า วันเฉลิม วันเฉลิม อ๋อ วันเฉลิม วันเฉลิม จัดให้ ป้าบ โห มีเกาะ มีเกาะ วันเฉลิมมีเกาะ วันเฉลิมมีเกาะ ไม่เป็นไร เฉลิมดวงดีไปครับ ดวงดีไป อืม ค้อน จังหวะนี้ต้องค้อน โอ้ย เกราะป้องกัน โห ดีเลย เราไม่มีอยู่ ค้อนอีกแล้ว ว่าไง วันเฉลิมว่าไง วันเฉลิม ไม่ตีดีกว่า ฝรั่งดีกว่า ฝรั่ง ฝรั่ง อืม ตีฝรั่งดีกว่า เอาตัวม้า ม้า หมับก็ไม่ เป็นไง เป็นไงฝรั่ง โดนพริกเกลือเข้าไป เป็นไงฝรั่ง ฝรั่งอ้าปาก ฝรั่งอ้าปากเลยอ่ะ อืม โอ้ หมดสปิน เฮ้ย มีตังค์สิบสี่ล้านไปสร้างก่อนดีกว่า โดนขโมย สร้างรัวๆครับ สร้างรัวๆ ไปสร้างกันรัวๆเลยครับ อืม อืม ปิงปัง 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 ปิงปังนะครับ รีบสร้างเดี๋ยวโดนขโมยครับท่านผู้ชม อืม ครบแล้วเมืองถัดไปครับ เมืองถัดไปท่านผู้ชม มีตังค์ต้องรีบสร้างนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนขโมย มีขโมยอยู่ด้วยอะ จัดไป กี่สปินนะเนี่ย ยี่สิบหกสปิน โอ้ย ยี่สิบหกสปิน ได้การ์ดอีกสองใบ อ่า แล้วก็สปิน จะเก็บไว้ดีไหมนะ สร้างเมืองก่อนก็แล้วกัน สร้างเมืองอีกสักนิด อ๋อ สร้างเมืองอีกสักนิด โอ้ย ตังค์ไม่พอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปสะสมใหม่ เก็บสปิน เก็บไว้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ